สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูมะพร้าวปั่นนมสดนะคะแต่เราจะเทน้ำมะพร้าว ที่เป็น ลูกนะคะ ลงไป 100 ml แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วย เราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ 50 ml ก็ใส่นมข้นหวานนะคะ 50 ml เหมือนกัน เทลงไปเลยจ้า แล้วก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปั่นจ้ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแก้ว22 ออนซ์นะคะ เทลงไปเลยจ้า
เนื้อเท้าเหรอ
เนื้อมะพร้าวเหลือเยอะนิดนึง
ถ้าสั่งที่ร้านได้สองแก้ว
แล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนิดนึงนะคะ
ใช่ไหม สั่งทางอะไรได้แก้วเดียว
แค่เดียว ปิดฝานะคะ ฝามันลงไป
ไปไหม
แค่นี้ก็จะได้มะพร้าวปั่นนมสดเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย